สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ Ubisoft Animus อีกครั้งนะครับ และในตอนที่ 13 นี้จะเป็นตอนแรกที่เราจะมาเจาะลึกถึงตัวละครจากเกมของ Ubisoft กัน โดยตัวละครที่เราเลือกมาจากเกมชูตติ้งแนวกลยุทธ์ระดับโลก Rainbow Six Siege และสำหรับโอเปอเรเตอร์คนแรกที่เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติของเขา ก็คือแพทย์ทหารผู้เชื่อว่าการฆ่า บางครั้งก็เป็นวิธีการปกป้องชีวิต อีกทั้งเขายังเป็นหนึ่งในโอเปอเรเตอร์ฝ่ายป้องกัน ผู้มีความสามารถในการช่วยเหลือเพื่อนในเวลาคับขันได้ดีที่สุดคนหนึ่ง นั่นก็คือ Doc มือปฏิบัติการเยียวยาไร้พรมแดน กุสตาฟ คาเทป หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Doc เป็นโอเปอเรเตอร์ฝ่ายป้องกันที่มีประวัติความเป็นมาน่าค้นหาคนหนึ่ง แพทย์ทหารวัย 43 ปีผู้นี้เป็นลูกครึ่งแอลจีเรียและฝรั่งเศส สืบเชื้อสายมาจากตระกูลที่มั่งคั่ง และเป็นที่นับหน้าถือตาในแวดวงสังคม ทั้งในด้านการทหารและการแพทย์ และตัวของ Doc นั้นก็เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น เพราะเขาสามารถเข้าศึกษาในสาขาวิชาการแพทย์ของมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งปารีสได้ โดยในระหว่างศึกษาเล่าเรียนนั้น เหตุการณ์ก็ได้นำพาเขาให้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครในองค์กรแพทย์ไร้พรมแดน หรือ Doctor Without Borders เพื่อออกช่วยเหลือคนไปทั่วโลก ในช่วงทำงานจิตอาสานี้เองที่เหมือนเป็นการบ่มเพาะอุดมการณ์ของ Doc ให้รู้จักตัวเองว่าสถานที่ที่เขาจะอุทิศตัว และทำหน้าที่รักษาผู้คนได้ดีที่สุดไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นสนามรบที่โหยหวนไปด้วยเสียงกรีดร้องของความเจ็บปวด ความขาดแคลนเสบียงเรื้อรัง และความยากแค้น เขาจึงมุ่งหน้าในการทำงานสายนี้โดยตรง และใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของเขา คือพิษวิทยา และนิเวศพิษวิทยา เพื่อศึกษาและคอยส่งรายงานทางการแพทย์ให้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งยุโรป ในรายงานภาคสนามของแฮร์รี่หรือซิกซ์ซึ่งเป็นผู้กำกับของทีมเรนโบว์ยังเผยอีกว่าตัวของ Doc เคยปฏิบัติงานที่แอฟริกาตะวันออกมาก่อน ที่นั่นเองเขาได้เผชิญกับประสบการณ์อันน่าหดหู่ถึงขีดสุด เมื่อโรงพยาบาลที่เขาใช้ความพยายามทุ่มเททั้งหมดในการยื้อชีวิตคนไข้ ถูกกองทหารบุกเข้าโจมตี และสังหารคนไข้ของเขาทิ้งทั้งหมด นั่นจึงทำให้ Doc มองโลกในอีกมุมมองหนึ่งว่า การจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันลำพังความรู้ทางการแพทย์อาจไม่เพียงพอ แต่เขาจะต้องรู้จักเหนี่ยวไกเพื่อปกป้องคนอื่นด้วย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ตัวของซิกซ์จะอธิบายลักษณะของ Doc ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกเปิดกว้าง เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เขาเคยพบมา ซึ่งดูจะขัดกับภูมิหลังของเขาที่มาจากชนชั้นสูง และยังเข้ากันได้ดีกับโอเปอเรเตอร์ในหน่วย GIGN เหมือนกันอย่าง Twitch ซึ่งใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือชีวิตคนเหมือนกัน แต่ดูเหมือน Doc จะไม่ค่อยกินเส้นกับไลออนมากเท่าไหร่ ด้วยประสบการณ์ที่ Doc เคยเห็นว่าการตัดสินใจของไลออนส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์จำนวนหนึ่งต้องตาย รวมถึงเพื่อนร่วมงานของเขาคนหนึ่งด้วยทำให้ในสายตาของ Doc นั้นไลออนดูจะขาดคุณสมบัติที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ขณะเดียวกันไลออนเองก็ดูจะไม่ชอบใจในความฝักใฝ่ด้านมนุษยธรรมของ Doc อยู่เหมือนกัน ความสามารถที่ถือว่าเป็นลายเซ็นและสะท้อนตัวตนของเขาได้ดีที่สุด คืออุปกรณ์ที่ชื่อว่า MPDO Stim Pistol ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายปืนพกบรรจุกระสุนเป็นเข็มฉีดยา ที่มีเอพิเนฟริน 1 โดสในน้ำเกลือ เมื่อยิงออกไปโดนเป้าหมายแล้ว จะช่วยกระตุ้นหัวใจ รวมทั้งขยายหลอดเลือดให้สูบฉีดได้มากกว่าเดิมชั่วขณะ ตัวยายังมี microplatelet ซึ่งช่วยปิดปากแผลในระบบไหลเวียนเลือด ป้องกันอาการเลือดออกภายใน และรักษาหลอดเลือดไปในตัว ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมหรือแม้แต่ตัวเขาเอง สามารถลุกขึ้นและปฏิบัติการต่อได้ และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในโอเปอเรเตอร์ฝ่ายป้องกัน ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคนหนึ่งของ Rainbow Six Siege สำหรับเรื่องราวของโอเปอเรเตอร์คนต่อไป หรือตัวละครจากเกม Ubisoft คนไหน ที่คุณอยากรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมส่งเสียงกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หากเสียงเรียกร้องมีมากพอ เราจะทำคลิป Ubisoft Animus เกี่ยวกับพวกเขาออกมาให้ชมกันอย่างแน่นอน และอย่าลืมกด subscribe Channel เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ